ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 เราจะเรียนเรื่องอวัยวะรับสัมผัสค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ตาดู หูฟัง ผิวหนังรับสัมผัส จมูกดมกลิ่น และลิ้นรับรู้รสค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอวัยวะรับสัมผัสกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จับหัวจับหูจับไหล่จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับตามาให้เด็กๆได้ท่องกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกท่องกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ตา หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง หลังจากที่เราได้ท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่า เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ด้วยอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราใช้ตาของเราในการมองและสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ เช่น มองเห็นคุณพ่อคุณแม่ มองเห็นสัตว์ต่างๆ มองเห็นบ้าน และมองเห็นสภาพแวดล้อมทั่วไปค่ะ ต่อไป จะเป็นวิธีการดูแลรักษาตาของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราไปดูวิธีกันเลยค่ะ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ 2. ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ 3. ไม่ใช้สายตาในการดูโทรทัศน์ โทรศัพท์ เป็นเวลานานๆนะคะ 4. ไม่นำมือของเราไปขยี้ที่ตานะคะ เพราะมือของเราอาจมีเชื้อโรคอยู่ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับอวัยวะรับสัมผัสส่วนแรกไปแล้วนะคะ เด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่า ตาของเรามีไว้ทำอะไรเอ่ย แล้วเด็กๆมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร หากเด็กๆไม่มีสายตาไว้ใช้มอง เด็กๆสามารถมองเห็นได้หรือไม่ และเด็กๆจะทำอย่างไร อย่าลืมตอบคำถามคุณครูนะคะ คุณครูจะรอฟังคำตอบจากเด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย